อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำมะระหวานหรือว่าฟักแม้วดองนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ มะม่วงดองนะคะ ที่ชาวคีโตทานไม่ได้นะคะ แต่เราจะทดแทนด้วยมะระแม้วนะคะ หรือว่าฟักแม้วดองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรสชาตินะคะ เปรี้ยวนะคะ หวานนิดๆเค็มนิดๆนะคะ ทานกับน้ำปลาหวานนะคะ ก็จะมีความกรอบอร่อยมากๆนะคะ มาฟังเสียงนะคะว่ากรอบแค่ไหน ส่วนผสมนะคะก็มีไม่กี่อย่างนะคะ เตรียมให้พร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ ลงใส่ในหม้อนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการเปิดไฟนะคะ ก็ใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ ต้มน้ำให้เดือด หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทดอกเกลือลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยสารให้ความหวานนะคะ อิริทริทอลนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการคนนะคะ ให้ดอกเกลือแล้วก็อิริทริทอลนะคะ ละลาย พอละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำแอปเปิลไซเดอร์นะคะ ที่มีตะกอนด้วยนะคะ ลงไป จากนั้นนะคะก็ให้ทำการชิมนะคะ แล้วก็ปรับรสชาตินะคะ ให้เปรี้ยวเค็มนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็เค็มหวานตามมานะคะ จากนั้นก็ทำการปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พักน้ำดองเราให้เย็นนะคะ ถัดมาเราก็จะทำการหั่นตัวฟักแม้วนะคะ หั่นผ่ากลางนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าตัวฟักแม้วเนี่ยจะมียางด้วยนะคะ เราก็ทำการหั่นนะคะ ชิ้นหนาประมาณครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ หั่นให้ครบเลยนะคะ เมื่อหั่นฟักแม้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เกลือนะคะ ดอกเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปในน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็คนให้ดอกเกลือละลายนะคะ เราจะทำการแช่ฟักแม้วนะคะ ลงไปเพื่อที่จะทำการล้างยางนะคะ ของฟักแม้วนะคะ เราจะแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ 20-30 นาทีก็ได้นะคะ หลังจากที่เราแช่ฟักแม้วแล้วนะคะ พอครบเวลาเนี่ย เราก็จะทำการล้างนะคะ ฟักแม้ว หรือว่ามะระหวานนะคะ ด้วยน้ำสะอาด2ครั้งนะคะ จากนั้นก็จะทำการพักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ทำการเรียงใส่โหลแก้วนะคะ โดยเราจะทำการเรียงนะคะ ให้แน่นนะคะ เพื่อเวลาเราเทน้ำดองเนี่ย ตัวฟักแม้วจะได้ไม่ลอยนะคะ ถ้าเกิดลอยเนี่ย มันจะทำให้เกิดราได้นะคะ เราก็จะทำการเรียงอัดให้แน่น พอน้ำดองของเรานะคะ เย็นสนิทแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเทลงในโหลนะคะ เทให้ท่วมตัวมะระของเราเลยนะคะ เทให้ท่วมมะระหวาน จากนั้นก็ทำการปิดฝานะคะ วางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แค่ 1-3 วันนะคะ จริงๆตัวที่ทำตัวนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้วันเดียวค่ะ เปรี้ยวทานได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากๆก็ทิ้งไว้ 2-3 วันได้นะคะ ชิมทุกวันนะคะ ดูสีสันนะคะ ก็จะสีคล้ายกับสีมะม่วงดองจริงๆเลยนะคะ สีก็จะน่าทานมากๆนะคะ เมื่อชิมรสชาตินะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ หวานนิดๆ เค็มนิดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงค่ะ ว่าจะกรอบแค่ไหนนะคะ เมื่อได้ความเปรี้ยวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำทิ้งนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะคะ ที่เป็นภาชนะแก้วนะคะ ปิดฝาแล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะ มาดูส่วนผสมน้ำปลาหวานนะคะ ส่วนผสมน้ำปลาหวานก็จะมีอิริทริทอลนะคะ น้ำปลากุ้งฝอยกุ้งแห้งนะคะ หอมแดงแล้วก็พริกซอย อันดับแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำปลานะคะ ลงในกระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยอิริทริทอลนะคะ จากนั้นก็จะทำการคนส่วนผสมนะคะ ให้อิริทริทอลนะคะ ละลายเข้ากันกับน้ำปลานะคะ พอส่วนผสมเดือดนะคะ เราก็จะทำการเคี่ยวสักระยะหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งขาวฝอย ตัวนี้เราก็จะต้องเอาไปฝัดนะคะ เพื่อที่จะเอาเม็ดกรวดออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะทำการล้างน้ำ กุ้งนะคะ เพื่อให้ล้างสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเท ตัวหอมแดงนะคะ ลงไปแล้วก็ทำการผัดนะคะจริงๆก็สามารถใส่ที่หลังได้นะคะ พวกหอมแดงกับ พริกนะคะ ถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย เวลาผัดสุกแล้วเนี่ยจะทำให้เราเก็บนะคะ ได้นานขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆชอบให้มีกลิ่นของหอมแดงหรือว่า พริกนะคะ ก็สามารถใส่ทีหลังได้ค่ะ